AMD Radeon RX 7000 Series ก็เปิดตัวไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าการเปิดตัวที่นี้มันมีอยู่ 2 แบบนะครับ ที่เปิดตัวไปเนี่ยก็คือเปิดตัวเทคโนโลยีอะไรต่างๆเฉยๆนะครับ แล้วก็ present ราคาให้ดูนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้เปิดตัววางจำหน่ายจริงๆ เรายังไม่เห็นผลทดสอบ ยังไม่เห็นประสิทธิภาพของการ์ด RX 7000 Series แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็อีกไม่นานหรอกครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยกลางเดือนเนี่ยผมคิดว่าคุณก็น่าจะได้มีโอกาสเห็นผลทดสอบกันแล้ว หรือว่ามีโอกาสซื้อมาใช้กันแล้วนะครับ ถ้าของเขาผลิตทันไม่ขาดตลาดแล้วนะอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปถึงวันนั้นนะครับ วันนี้ผมมีน้ำจิ้มมาให้คุณชิมกันก่อนนะฮะเป็นผลทดสอบของ Geekbench 5 นะครับ ซึ่งก็มีทั้ง Vulkan มีทั้ง OpenGL อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เอาผลทดสอบมาเทียบกับ RTX 4080 ให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ข้อมูลนี้นะฮะมาจากผู้ใช้ Twitter นะครับ ชื่อ Bench Leaks นะครับโอ้ตรงตัวจริงๆนะผลทดสอบ Benchmark ที่หลุดออกมานะครับก็แน่นอนนะมันหลุดออกมาเพราะว่าอันนี้ยังไม่ใช่ผลทดสอบแบบ Official ไม่ใช่ผลทดสอบที่ AMD อนุญาตให้เปิดเผยออกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าฟังหูไว้หู แต่ว่าเอาตรงๆนะจากประสบการณ์ที่ผมเล่าข่าวมาเนี่ยแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผม test การ์ดจอมาเองเนี่ยพูดง่ายๆเลยนะครับว่าไอ้ผลทดสอบที่มันหลุดออกมาช่วงนี้มีความเป็นไปได้สูงกว่า 95% แล้วนะครับเพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยมันก็มีหลายๆสื่อบางทีที่ได้รับกันไปแล้วก่อนหน้าด้วยซ้ำนะครับเอาไปทดสอบแล้วผลทดสอบเขาหลุดออกมาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อได้ระดับหนึ่งนะครับอันนี้นะฮะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าประสิทธิภาพในส่วนของ Vulkan Benchmark ของ 7900 XTX อันนี้คือตัวท็อปสุดเลยนะเขาทำมาได้ที่ 179,579 นะครับอันนี้คือ Vulkan Benchmark ของ Geekbench 5 นะครับและก็ OpenCL Benchmark เนี่ยฮะอยู่ที่ 228,647 นะครับเมื่อเทียบกับไอตัว RTX 4080 แล้วเนี่ยตัวนั้นเนี่ยทำ Vulkan ได้ที่ 178,105 คะแนนนะครับเห็นไหมฮะว่าผลทดสอบเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับไอตัว RX 7900 XTX เนี่ยแรงกว่า RTX 4080 ประมาณ 0.8% นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมจะไม่เอา 0.8% มานับนะเพราะว่าไอตัวเลขแค่นี้มันยังเป็น margin of errors ได้อยู่นะครับก็คือว่าเราทดสอบแต่ละทีเนี่ยมันอาจจะเป็นผลทดสอบที่ได้ไม่เท่ากันแล้วนะครับ2ครั้งครั้งหน้า NVIDIA อาจจะแรงกว่าก็ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเขาเอาคะแนนมาให้เราดูไงเราก็ present ได้แค่ตัวเลขเดียวอย่างที่ว่าไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไอตัว OpenCL เนี่ยฮะ RTX 4080 นะครับทำให้ 264,482 นะครับซึ่งแรงกว่า RX 7900 XTX ถึง 15.7% นะครับอันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Vulkan อาจจะแรงใกล้เคียงกันแต่ว่าพอเป็น OpenCL แล้ว AMD ยังคงตาม NVIDIA อยู่ห่างไกลพอสมควรนะครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่ถ้าคุณถามว่าผลการทดสอบตรงนี้ที่โผล่ออกมาเนี่ยมันแปลกไหมนะครับ มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ เป็นตัวเลขที่พอเข้าใจได้ ผมถึงบอกไงว่ามันน่าจะเป็นไปได้แล้ว 90% นะครับ เพราะว่าการ์ดจอรุ่นหลังๆเนี่ย Compute Performance โดยรวมแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า NVIDIA เนี่ยทำได้ดีกว่า AMD ในบางส่วนอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามามองในฝั่งของ gaming เนี่ยก็พิสูจน์ได้เหมือนกันว่า AMD เขาก็ไล่ตาม NVIDIA ทันในบางส่วนเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณจะวัดกันแค่เรื่องประสิทธิภาพของพลังเพียวตัว GPU OpenCL อะไรต่างๆ มันก็ไม่ได้ทีเดียวนะครับ เพราะว่าการที่คุณจะเอาไปเล่นเกมเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันก็มีฟีเจอร์อื่นๆด้วยนะ คุณก็ต้องลองดูว่าไอ้เกมของคุณเนี่ยมันรองรับฟีเจอร์พิเศษเฉพาะตัวการ์ดหรือเปล่า พิเศษที่นี่คืออะไรนะครับ DLSS เวอร์ชัน3นะครับ AMD ไม่มีแล้ว1นะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเล่นเกมที่มันมี DLSS 3เนี่ยคุณไม่สามารถเทียบกันได้เลยนะครับระหว่างการ์ดจอ 2 ค่ายนี้เพราะว่าฟีเจอร์เนี่ยของแต่ละเกมมันระบุมา favor กับการ์ดจอยี่ห้อนี้มากกว่าอีก 1 ยี่ห้อนะครับ แล้วก็ Real Time Ray Tracing เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า สมัยของ 7000 Series เนี่ยเขาจะตามทัน NVIDIA หรือยังนะครับ แต่ส่วนตัวถ้าให้เดาผมคิดว่าอาจจะน่าจะยังไม่ได้นะ เพราะว่าจาก gen ก่อนๆเราก็เห็นว่าเขาตามหลัง NVIDIA อยู่ไกลพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ AMD เปิดตัวราคามาโดยรวมแล้วมันต่ำกว่า 1,000 เหรียญเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการจะเอาตัวการ์ดไปเล่นเกมแบบพลังเพียวๆ ที่เป็น rasterization หรือว่าการทำงานอะไรต่างๆที่เป็น Vulkan เนี่ยคุณดูผลการทดสอบตรงนี้แล้วก็อาจจะคิดว่าโอเคนะครับซื้อ AMD ก็ได้แต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการฟีเจอร์มันพรีเมียมขึ้นมาหน่อยเนี่ยฟีเจอร์ที่ AMD ไม่มีอย่างเช่น DLSS 3 อะไรอย่างเงี้ยฮะเล่นเกมเฉพาะเฉพาะอะครับคุณก็อาจจะต้องยอมจ่ายพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับจ่ายเงินไปอีกหลายร้อยดอลลาร์เพื่อไปเอา GeForce RTX 4080 หรือว่ามากกว่านั้นเป็น 4090 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้การ์ดจอมันแรงเหลือเฟือแล้วมันมีแต่ว่าคุณต้องการความแรงระดับไหน คุณต้องการจะเอาไปใช้ใน segment ไหนนะครับถ้าคุณไม่ได้สนใจ DLSS 3 อะไรเลยเนี่ยการ์ด AMD ถ้าต้องการพลังเพียวเฉยๆเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ให้คุณได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งสรุปกันไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 13 เนี่ยฮะก็จะเป็นวันที่ AMD เขาเปิดเผยผลทดสอบของการ์ดจอไอตัวใหม่เนี่ยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตอนนั้นเราค่อยมาตัดสินก็ได้นะครับว่าไอ AMD รุ่นใหม่เนี่ยมันจะน่าสนใจหรือเปล่านะครับแต่ว่าทางจุดประสงค์หลักๆของ AMD เนี่ย เขาบอกมานะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจอะไรนะครับที่จะเป็นผู้ผลิตการ์ดจอที่แรงที่สุดในโลกนะครับ AMD ไม่ได้บอกว่าเขาต้องการจะเอาชนะ RTX 4090 นะครับซึ่งไอการคาดการณ์พวกนี้ที่บอกว่าอาจจะเอาชนะได้เนี่ยมันเป็นผลการทดสอบที่วิเคราะห์ของสื่อต่างๆเฉยๆแต่ว่า AMD เองเขาไม่เคยพูดคำนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าตลาดที่ล่างลงมาจากนั้นเนี่ยอย่างเช่น RTX 4080 เนี่ยผมเชื่อว่า AMD เขาก็กำลังเล็งอยู่นะครับกับการ์ดตัวท็อปของเขา 7900 XTX เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้